สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักค่ะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ ในรายละเอียดคลิปนะคะ จะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่คนโสดเลยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ขอดูพลังงานก่อนหน้านี้กันค่ะว่าเคยพบเจออะไรกันบ้างเกี่ยวกับความรักของคุณค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีมังกรนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือว่าโฟกัสในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ คุณใส่ใจในเรื่องความสำเร็จของตัวเอง การใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน แล้วก็ใช้เวลากับเพื่อนนะคะ ขอดูพลังงานปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ความรักเป็นยังไงค่ะ สำหรับความรักนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะกำลังปรับจูนหรือว่าปรับสมดุลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะ บางคนนะคะที่โสดอยู่นะคะ อาจจะมีคนในใจหรือว่าคนที่เราคิดถึงก็ได้ค่ะ คนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นสตาร์สำหรับเรา เหมือนนางในฝันชายในฝันแบบนี้ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้การสานสัมพันธ์ในความรักมันค่อนข้างจะยาก แล้วก็ คือใช้ความว่าเป็นไปไม่ได้ก็ได้อะค่ะคุณก็เลยเหมือนใช้ความพยายามมากนะคะ ที่เหมือนทำตัวเองให้เป็นคนที่คู่ควรสำหรับคนคนนั้นนะคะ แล้วสำหรับคนโสดนะคะ ทิศทางในความรักในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับทิศทางความรักนะคะ ใน สิบห้า วันนี้ค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะ จะคิดวกวนอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคะ เป็นอดีตที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข หรือว่าอยากจะแต่งงานกับคนนี้ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคนนี้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็คือความรักความคิดถึงที่คุณมีให้กับเขานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เหมือนกับว่าในตอนนี้อะค่ะ มันไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ ตัวคุณเองอะเหมือนพยายามมากนะคะ ที่จะส่งความคิดถึง ส่งความรู้สึกไปให้กับเขาอะค่ะ บางคนเนี่ยพยายาม manifest หนักมากนะคะ แต่มันไม่ได้ manifest ด้วยความสุขอะค่ะ มันเป็นการ manifest ด้วยความเครียดอะค่ะ เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราขาด เราไม่ได้ ก็เลยพยายามทำทุกอย่างให้มันได้มาค่ะ แล้วก็ดูเหมือนเขาเองอะค่ะ ก็รับ ไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณส่งไปด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป อยู่กับงาน อยู่กับเงิน อยู่กับชีวิตส่วนตัว อยู่ในโลกของเขาอะค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณไหมคะ? สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าตัวคุณเองอะค่ะ เอ่อ ยังไม่ยอมรับความจริงนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันจบไปแล้ว คุณยังอยู่กับอดีตนะคะ แล้วก็ยังอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันดำเนินต่อไปนะคะ ตอนนี้คุณเครียดมากๆเลยนะคะ เหมือนกับอยากได้ อยากได้มากๆแบบเนี้ยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณไหมคะ? สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าการที่เราอยู่ตัวคนเดียวอะค่ะ แล้วก็ใช้เวลากับการตกตะกอนกับความคิดตัวเองอะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่า สิ่งที่ชาวราศีมังกรนะคะ เก็บมาคิดด้วยอะ ก็คือความรู้สึกเศร้าเสียใจด้วยนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ตกตะกอนด้วยปัญญาค่ะ แต่ว่าตกตะกอนด้วยความเศร้าแล้วก็อาลัยอาวรณ์นะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้ในตอนนี้ค่ะ ดูตัวคุณเป็นช่วงที่อ่อนแอแล้วก็บอบบางมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเกิดเหตุการณ์นั้นมานะคะ ก็เลยทำให้คุณนะคะ ยังแบบติดอยู่กับความเสียใจอยู่อะค่ะ แบบนี้ก็เข้าใจได้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักของชาวราศีมังกรค่ะ?
เหมือนกับคุณคิดอะค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์น่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขสนุกสนานมากเลยนะคะ แล้วเขาเองก็ดูเหมือนกับว่าจะใส่ใจเราอะค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาทำอะค่ะ เขาฝืนตัวเองมากๆเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะไม่เป็นตัวเองอะค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าลำบากใจแล้วก็เหนื่อยที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นแล้ว มันเลยทำให้เขารู้สึกไม่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์น่ะค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณน่ะค่ะ มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาขยับไปไหนไม่ได้เลย กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ ลองทบทวนดูนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันมาจากเราไหม หรือว่าเราเคยควบคุมอะไรเขาหรือเปล่าในความสัมพันธ์น่ะค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรไหมคะ เอ่อ สิ่ง จริงๆแล้วตัวตนของเขานะคะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะ ตัวตนเขาเป็นคนที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็อาจจะดูเจ้าชู้นิดๆนะคะ เหมือนกับว่าชอบคุยกับใครหลายคน หรือว่าชอบบริหารเสน่ห์ตัวเองอะค่ะ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ หรือว่าชอบเดินทางท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันดูเป็นออกในทางบริหารเสน่ห์มากกว่าอะค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาบ้างไหมคะ ก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาเคยคิดแล้วก็ทบทวนในเรื่องราวความรักของคุณนะคะว่า จริงๆเขาก็อยากไปต่ออะค่ะ เขาก็คิดนะคะว่า เออ ทำยังไงดีให้มันไปได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาเลือกที่จะไม่เริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองมากกว่า เลือกที่จะทำตามใจตัวเองมากกว่า ก็เลยไม่ได้สานสัมพันธ์กับคุณต่ออะค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ เหมือนกับว่าตอนนี้อะค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ค่อนข้างที่จะดำดิ่งมากๆ ชาวราศีมังกรนะคะ ค่อนข้างที่จะดำดิ่งมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณนะคะ กลับไปย้อนคิดถึงความสุข แล้วก็ความสดใสในความสัมพันธ์ที่เคยมีนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามองหาความยุติธรรมให้ตัวเองอะค่ะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำดีให้เขานะ เราทำสิ่งดีๆ เรามอบสิ่งดีๆให้กับเขา ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับเรา มันไม่ยุติธรรมเลย เหมือนกับว่าตอนนี้เรากำลังเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเราอยู่อะค่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ไพ่ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะค่ะ ก็คือว่าถ้าอยากให้ความรักครั้งนี้อะค่ะ มันเป็นไปได้ แล้วก็สานสัมพันธ์กันด้วยความสุขนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคุณจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าการที่ keyword นะคะ ที่จะทำให้ความรักของคุณมันประสบความสำเร็จอะค่ะ ก็คือว่าคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เป็นตัวของตัวเองด้วย โดยเฉพาะถ้าเราเป็นผู้หญิงนะคะ ให้ฝ่ายชายหรือว่าให้ฝ่ายที่เข้ามาค่ะ เป็นฝ่ายรุก แล้วก็ทำทุกอย่างที่แบบผู้ชายควรจะทำอะค่ะ คุณเองอะค่ะ ต้องเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่วีนไม่เหวี่ยงค่ะ แล้วก็ให้ตัดสินใจด้วยเหตุผล ทุกอย่างที่เราจะตัดสินใจแล้วก็การกระทำจะต้องมาจากการรักตัวเองเท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์มันถึงจะไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำสิ่งที่พูดมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครอะค่ะ มันก็จะไปไม่รอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนหรือว่ายาวนานนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ก็จะมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าความขัดแย้งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ กับคุณและคนที่ผ่านมานะคะ ที่คุณยังคิดถึงอยู่อะค่ะ มันกลับมาดีได้นะคะ อันดับแรกที่คุณต้องทำเนี่ยคือทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ในโซเชียลของตัวเองอะ จะต้องโพสต์แต่สิ่งดีๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนเดิมแล้ว ที่คอยควบคุมแล้วก็บงการเขานะคะ เหมือนแสดงให้เขาเห็นว่าค่ะว่าคุณมีความสุขแล้วก็ดึงดูดเขาด้วยความสุขของตัวคุณเองนะคะ แล้วตอนนั้นนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาหาคุณเองนะคะ แล้วคุณก็รออย่างสวยๆเงียบๆ เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ สิ่งนั้นนะคะจะทำให้ความรักของคุณสามารถดำเนินต่อไปได้กับคนคนนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในความรักค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ ที่ความรักของคนมีคู่ค่ะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าก่อนหน้านี้คนมีคู่พบเจออะไรกันมาบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับดวงของคนมีคู่ค่ะ อาจจะต้องเหมือนกับว่าพยายามอย่างหนักมากนะคะที่จะปรับตัวเข้าหากันหรือว่าทำอะไรให้มันลงตัวในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณนะคะเริ่มมองเห็นทางออกที่ชัดเจนแล้วก็ทิศทางที่สามารถทำให้ความรักมันเติบโตไปได้ดำเนินไปได้นะคะก็เลยทำให้ปัญหาที่เคยมีมาค่ะมันยุติลงไปแล้วก็กลับมาสมานฉันท์กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะกันแล้วอะค่ะ ขอดูพลังงานในปัจจุบันกันนะคะว่า ตอนนี้อะค่ะความรักเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ความรักดูดีมากๆเลยนะคะ คือตัวคุณเองอะค่ะ ชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างมีความสุขค่ะ มันก็เลยทำให้ความรักที่นิ่งๆมาก่อนหน้านี้ค่ะ เดินไปสู่ความสำเร็จ แล้วคุณก็รู้สึกนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอะมันดีมากๆเลย เพราะว่ามันส่งผลที่ดีนะคะต่อความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้อะค่ะ คุณและคนรักของคุณน่ะรักกันเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะคุยกันเรื่องมั่นหมายหรือว่าแต่งงานในอนาคตได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปเจอครอบครัวของกันและกันนะคะ ก็ดูเหมือนว่าครอบครัวก็ยินดีแล้วก็สนับสนุนกับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ มาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วทิศทางความสัมพันธ์ในเดือนนี้อะค่ะ ขอโทษนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ใน สิบห้า วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ทิศทางความรักความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายอะค่ะ ต่างไม่เร่งรัดกันในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็คือปล่อยไปชิลๆสบายๆ อะไรจะเกิดก็เกิด แค่เทคแคร์ดูแลกันก็พอแบบนี้ค่ะ มันจะมีการพูดคุยอะไร เยอะขึ้นนะคะ หรือว่าใช้เวลาร่วมกันเยอะขึ้นค่ะ มันจะทำให้คุณนะคะ แล้วก็คนรักของคุณนะคะ มีความสุขแล้วก็รู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ เหมือนกับว่าได้มาเติมไฟให้กันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มาดูกันบ้างนะคะสำหรับความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ที่มีต่อกันใน สิบห้า วันนี้ค่ะ ขอเริ่มกันที่ชาวราศีมังกรกันก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรเองอะค่ะ ตัวคุณเองรู้สึกดีนะคะ ที่คุณกับเขาได้กลับมา เขาเรียกว่าอะไรคะ กลับมาคืนดีกันอีกครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณก็ยังไม่ได้เปิดใจให้เขา หรือว่าไม่ได้รับฟังเขาอะค่ะ คุณเลือกที่จะเชื่อแล้วก็รับฟังเฉพาะสิ่งที่ตัวคุณเองรู้สึกสบายใจอะค่ะ สิ่งนี้มันคุณเองรู้สึกว่ามันดีแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้เกิดการทะเลาะกัน หรือว่าขัดแย้งกันนะคะ ขอดูฝ่ายเขากันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณค่ะ แต่กลับกันนะคะ คือดู ดูตัวเขานะคะ แบบมีเรื่องให้เครียด ให้ต้องตัดสินใจนะคะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความรู้สึกที่คิดลบนะคะ กับตัวเองอะค่ะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าเขาอะพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตกลงแล้วสถานการณ์เขาอะค่ะ เครียดเรื่องอะไรกันแน่ หรือว่ามีปัญหาอะไรส่วนตัวหรือเปล่าอะค่ะ ขอดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาคิดมากคืออะไรค่ะ อืม ทำไมรู้สึกว่าตัวเขาเองรู้สึกอยากได้รับความรักที่มันหวานแหววโรแมนติกอะค่ะ เขารู้สึกที่ผ่านมามันมีแต่สิ่งที่ทำให้เขาเคยเสียใจ แล้วก็เคยเจ็บปวดอะค่ะ มันเลยทำให้เขาอยากจะหนีออกไปจากสถานการณ์เหล่านี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ในแบบนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าปัญหาจะคืออะไรนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ชาวราศีมังกร สิ่งที่อยากจะแนะนำชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือว่าให้มั่นคงไว้นะคะ ให้นิ่งเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เลือกตัวเองก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปเหวี่ยงวีนโวยวาย หรือว่าชวนทะเลาะนะคะ ให้เลือกความสุขตัวเองก่อน ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายของมันเองค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับความรักใน สิบห้า วันนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าตัวคุณเองไม่ต้องกังวลไปนะคะในเรื่องอนาคตนะคะเพราะจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ค่ะยังจับมือกันแน่นอยู่นะคะคุณและคนรักของคุณนะคะยังรักกันดีอยู่ไม่มีอะไรที่เป็นความลับต่อกันในความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเรื่องให้กังวลหรือว่าคิดมากแต่สองคนนี้ก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคุณนะคะใน สิบห้า วันนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อยากจะอวยพรให้ทุกคนได้พบเจอความรักที่ดีและทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะความสุขเริ่มได้จากตัวเรานะคะแล้วก็แผ่ออกไปให้คนรอบข้างค่ะ สำหรับคนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรืออยากได้รับคำปรึกษาในเรื่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือว่าชีวิตส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะที่ ไลน์ แอดค่ะตอนนี้เรามีบริการดูดวงนะคะแบบถามตอบโทรคุยให้คำปรึกษาค่ะหรือจะให้ไพ่เล่าเรื่องแบบคลิปวิดีโอก็ได้นะคะแล้วเจอกันนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ